เคล็ดลับดีๆครับวันนี้ มีด กับยางขนุนนะฮะเห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับวิธีการคือง่ายๆเลย พอดีเลยต้มน้ำพอดีเลยนี่ครับ ลงไป ดูนะ ครับง่ายๆนะฮะดูนะ ลนไฟนะครับ เสร็จแล้วครับกระดาษเอามาลองไว้นะฮะ รูดปืด เห็นไหมครับ ครับไม่ต้องกลัวแล้วนะครับต่อไปนี้ นะครับนี่ครับ นี่ครับ ออกง่ายๆฮะ ครับจุ่มไฟไปเลยครับไฟตอนนี้ต้มว่าต้มน้ำอยู่พอดีให้ ใช้เป็นประโยชน์นะครับ ทิศทาง ดูครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ นะฮะ นี่อันไม่พออีกใช้รออีกอันนึง ไม่เกลี้ยงพอใช่ไหมจัดไปเลย มาแล้วครับนี่จะหมดแล้ว เรียบร้อย ก็ยังกริบ ได้แล้วครับมีดใหม่ๆ ฮะดูนะครับ เรียบร้อยครับ